ข้าวงาม ข้าวงามก็เป็นเชื้อราเลยครับ เป็นเชื้อรา เป็นตาย ตายเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นหม่องเป็นหม่อง ตายเป็นหม่อง งาม เกิดจากงามหลาย เป็นหลุม อีกเดือนเดียวก็ได้เกี่ยวแล้ว ขอตันละ 18,000 เนี่ยเด้อ เศรษฐาเอ้ย สมกับชาวนาเนี่ย มันจะลงทุน นี่ก็เป็นโรคอีกแล้ว ฉีดสองเทื่อแล้ว ตอนแรกก็เป็นใบแห้งใบตาย มันนี่เป็นเชื้อรา เชื้อราลง งามครับ จ้างหมอเพิ่นมาฉีดยาหมอ ฉีดยาหญ้า ข้าวงามก็เป็นโรคเป็นภัย เป็นภัยเป็นโรค จั่งใดเป็นจั่งใดปีนี้ แล้วแล้วแต่ไง แล้วแล้ว จักตุง 10 ตุงพอดี งามคักว่าเขา
นี่ล่ะ
เพียงคอนะ ลงไป <laughs> เบิ่งคือยังบ่งาม ซื่อเพียงคอบ่นะ เออ เป็นคือบ่งาม <laughs> ลงไปแล้ว โอ้ย เพียงคอเอาโลด คักอีหลีว่าข้าวปีนี้ สวรรค์ครับ แต่ว่าก็เป็นโรคเป็นภัย เป็นข้าวแดง ข้าวตายไป หลุมเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหลุม แจ๋ว